สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กมันม่วง ไม่ง้อเตาอบนะคะ จะเริ่มจากอะไรนั้น มาดูกันค่ะ เจลาตินนะคะ 2 แผ่น เราแช่ลงไปในน้ำเย็นค่ะ ทีละแผ่นนะ แล้วก็กดลงไป นี่ค่ะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ แช่ไว้ นิ่มหรือยัง นี่ค่ะได้แล้ว บีบน้ำออกนะคะ เอาเจลาตินไปละลายนะคะ วางบนน้ำอย่างนี้นะคะ ได้มันม่วงแล้วก็เอามากำลังร้อนๆเลยนะคะ เอามาปอกเปลือก ร้อนมาก กะประมาณเอานะคะ จะทำเค้กก้อนเล็กก้อนใหญ่ แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมตัวเองไม่ร้อน ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะ ร้อนสิ ใส่เกลือหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง บี้ค่ะ ตอนนี้เจลาตินเราได้แล้ว นี่นะคะเจลาตินของเราที่เราไปหล่อร้อนไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่เจลาตินลงไป รีบคนเลยค่ะ รีบทำตอนทุกอย่างร้อนนะคะ ถ้าแน่ใจแล้วว่ามันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักไว้ จานก่อน ชิมตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะเอาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่อีกชั้นหนึ่ง เราจะต้องแยกจาน อันนี้เราจะพักไว้ก่อน เอาออกก่อน ต้องใช้พิมพ์ นี่ แต่ว่าเราจะใช้จานอันนี้เป็นฐานนะคะ พักไว้ก่อน มาถึง หน้าของเค้กนะคะ เราจะใช้ ครีม วิปปิ้งครีมนะคะ เราจะตีวิปปิ้งครีมกัน ใครสะดวก ใช้ ตะกร้อมือก็ได้ค่ะ แต่ตะกร้อมือจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปหน่อยนึงนะคะ จะได้ความหวานหอมๆ ตีเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ อร่อย เราจะมาปาดครีมกันนะคะ
เฮ้อันนั้นจะได้ไหมเนาะ ได้
เกลี่ยนะ เกลี่ยนะคะ นี่ก็จะได้อย่างนี้ สวยมากไม่สวยมากไม่เป็นไร แต่ก็สวยแหละ สวยแบบไม่ตั้งใจอ่ะ อันนี้ที่เราแบ่งไว้ตอนแรกนะคะ เราแบ่งไว้ตอนแรกเราจะเอามาใส่ตะแกรง บี้ลงไป ให้เป็นฝอยๆนะคะ เอาน้องไปพักในตู้ก่อนนะคะ น้องกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เอาไปแช่เย็นมา วันนี้เราลืมไปว่าเราไม่ได้เปิดแอร์ น้องก็เลย ละลายนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วอะค่ะ ราดครีมเสร็จแล้วให้รีบเอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ แล้วพอออกมา เราก็จะเอามาโรย ผงน้องที่เราขูดไว้ ใช้มือดีกว่า เค้กมันม่วงของเรา ถ้าวิปปิ้งครีมไม่ละลายนี่จะสวยกว่านี้นะคะ เสียดายวิปครีมละลายไปหน่อยเนาะ ลองมาตัดดู ตัดเลย เห็นไหมคะ เค้กมันม่วงของยวอค่ะ ชิมกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ง่ายมาก รีบๆไปทำกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ก็เป็นเค้กมันม่วงนะคะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ เค้กมันม่วงนะคะ ก็เป็นเค้กมันม่วงนะคะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่รู้สึกผิดเลยค่ะ หนึบหนึบด้วยนะคะ อร่อยเกือบจะเลียจาน <laughs> อร่อยเกือบจะเลียจานแล้วนะคะ น่าสนใจจริงๆ คลิปหน้าเราจะทำอะไร เราจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ยวอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงๆ